สวัสดีจ้า สวัสดีจากประเทศตุรกีเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็อากาศหนาวนะจ๊ะเนาะ ครึ้มๆ ครึ้มๆ แต่ว่าบ่มีฝนจ้ะ ครึ้มๆ บ่มีฝน บ่มีแดด อากาศเย็นอยู่ที่ 10 องศา ก็หนาวนิดนึงเนาะจ๊ะเนาะ มาทักทายกันเนาะจ๊ะเนาะ มาทักทายกัน มาเว้า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องผู้หญิงไทยที่อยากมีแฟนตุรกี อยากมีแฟนสายฝอ อยากมีแฟนต่างชาติเนาะจ๊ะเนาะ ก็ทักข้อความมาหาพี่วันหลายคนเนาะจ้ะ ก็สิมาตอบสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ การเฮาที่สิมีแฟนต่างชาติ มันบ่แม่นโลกสิสวยหรูเด้จ้ะเนาะ บางคนไปติดตามคลิปกูรูโน่นนั่นนี่ กูรูบอกว่า เจ้ามาสมัครในกลุ่มข่อย มาเป็นสมาชิกในกลุ่มข่อย ข่อยสิแนะนำโน่นนั่นนี่ให้เจ้าได้ผัวต่างชาติเนาะจ้ะเนาะ ให้ถามเนี่ยจ้ะเนาะ การหาผัวคนอื่นสิมาหาให้เฮาได้อยู่บ่ มันก็มีส่วนน้อยเนาะจ้ะ ที่เพื่อนๆ เขา ญาติๆ เขาแนะนำติดต่อให้กัน บางคนมันก็อยู่ที่ดวงเนาะจ้ะเนาะ ติดต่อให้กัน เจอคนดีก็มี เจอคนบ่ดีก็มีเนาะจ้ะเนาะ มันบ่ได้ว่าสิเจอคนดีแต่เสมอไปเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ พี่วันก็เลยสิออกมาบอกว่า ผัวของเฮา เฮาก็ต้องหาเอานะจ๊ะเนาะ หาบ่ได้เฮาก็บ่ต้องเอา ผัวเจ้าของ ผัวไผเมียมัน เพิ่นว่า หาเอง เข้าในแอปเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิมีแนะนำ เข้าในแอป เสียงนก อุซุม เข้าในแอปจ้ะ มันมีหลายแอป แอปบาดู ไทยฟินลิน ไทยคิวปิด ซุมื้อนี้เพิ่นพ้อกันในแอปเบิด ฝรั่งเขากะหาผู้หญิงในแอปคือกันจ้ะช่วงนี้ เพราะว่าโทรศัพท์โลกโซเชียลมันไปไกลแล้วเนาะจ้ะ มันพัฒนาเบิดแล้ว แต่กี้เนี่ยโทรศัพท์โทรวิดีโอคอลหากันบ่ได้ มีแต่โทรฮัลโหล ยินเสียง แล้วผู้ใดบ่มีเงินก็ซื้อบ่ได้โทรศัพท์ ซุมื้อนี้ซื้อได้เบิด ผ่อนได้ บางคนก็ผ่อนเอา บางคนก็ซื้อสดนะจ๊ะ 4,000 5,000 ซุมื้อนี้โทรศัพท์มันหลาย ซื้อได้เบิด มือสองก็มี 500 600 1,000 กว่า มันก็เลยซื้อได้นะจ๊ะเนาะ เฮาต้องเข้าในแอป คือจั่งพี่วันนี่ พ้อแฟนก็อยู่แอปบาดูนะจ๊ะเนาะ แอปบาดู เฮาก็เบิ่ง บางคนทักมาว่า โอ๊ย เข้าบ่อยากเข้าดอกพี่วัน เข้าไปมีแต่พวกสแกมเมอร์ มีแต่พวกโชว์ของลับ ผู้ใดโชว์ของลับ เฮาก็ปัดหนีจ้ะ เฮาก็ปัดหนี เฮาก็บล็อก คุณไม่ต้องมาโชว์หรอก คุณไปไกลๆ เลย ฉันจะบล็อกคุณ แล้วเฮาก็บล็อกแค่นั้นจ้ะ บ่ต้องไปคุยกับมัน ซุมฝรั่งโชว์ของเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าประเทศใดก็ซ่าง หรือสิโซนยุโรป โซนแขก โซนอาหรับ โซนใดก็ซ่าง ถ้าผู้ใดที่มาโชว์ของน่ะ แสดงว่ามันมาเล่นแก้เซ็งแก้เหงามันซื่อๆ มันบ่ได้สิมาหาเมียเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งที่เขาสิหาเมียเนี่ย เขาก็สิเบิ่งโปรไฟล์เฮาคือกัน โปรไฟล์เฮา เบิ่งโปรไฟล์เฮา เฮาเฮ็ดงานหยัง เฮาอยู่จังหวัดใด เฮาเป็นผู้หญิงบ้านๆ หรือเฮาเป็นผู้หญิงทำงาน เฮาอยู่กรุงเทพฯ เฮาอยู่บ้านนอก อยู่ไส เขาก็สิเบิ่งโปรไฟล์เฮาเนาะจ้ะ คุยกับฝรั่งเฮาบ่ต้องไปตั๋ว มันก็สิมีบอกเนาะในแอป เฮาก็ลงไว้ในข้อมูลเฮา ในคอนเทนต์เฮาว่า ชอบผู้ชายอายุ 50 ถึง 65 จั่งซี้ เขาก็มาเบิ่งโปรไฟล์เฮา เขาก็สิมาอ่าน ฉันต้องการคบผู้ชายที่รักจริงหวังแต่ง แล้วก็มันสิมีบอกส่วนสูงเฮา เฮาก็ลงรูปเฮา สี่รูป ห้ารูป 10 รูป รูปท่ายืน รูปเต็มหน้า รูปอันใดที่เฮาว่าโอเค บ่ต้องเป็นเซ็กซี่เลดี้ดอกจ้ะ เซ็กซี่เลดี้ก็ธรรมดา บ่ต้องไปแบบว่าเซ็กซี่เกิน โชว์นมโชว์หยัง บางคนบอกว่าต้องเซ็กซี่โน่นนั่นนี่ บ่แม่นจ้ะ เฮาต้องเอารูปแบบสวยธรรมชาติ ใส่เสื้อกล้ามเสื้อหยังก็ธรรมดา แต่ว่าก็บ่ถึงกับโป๊หลาย เนาะจ้ะเนาะ เสื้อยืดกางเกงยีนยืนโชว์ อยู่ชายหาด ยืนโชว์อยู่หม่องทำงานเฮา ยืนถ่ายอยู่หม่องทำงานเฮา ฉันเป็นคนนนทบุรีนะ ฉันสูง 165 น้ำหนัก 65 อิหยัง เฮาก็ว่าไปเนาะจ้ะ เฮาก็ถ่ายรูปเฮาลง ผู้ชายที่เขาสิสนใจเฮานั่น เขาก็สิทักมาหาเฮา แต่ว่าการหาแฟนเนาะจ้ะ เฮาก็รูดไป รูดเบิ่ง รูดเบิ่ง แต่ว่าถ้าเป็นแอปบาดู เฮาต้องปักหมุดเด้จ้ะ ปักหมุดเป็น เฮ็ดบ่เป็นก็ให้หาผู้เพิ่นที่เฮ็ดเป็น เด็กน้อยนักเรียนจั่งซี้ ปักหมุด ปักหมุดตำแหน่งที่ตั้ง จั่งเฮามักผู้ชายตุรกี เฮาก็ปักหมุดอิสตันบูล เฮามักผู้ชายเยอรมัน เฮาก็ปักหมุดเบอร์ลิน ปักหมุดเมืองใหญ่ๆ เขาเจ้านะจ๊ะ ปักหมุดเมืองใหญ่ๆ เขาเจ้า นะจ๊ะ ปักหมุดประเทศใดที่เจ้ามัก มันก็สิขึ้นมานะจ๊ะเนาะ แล้วก็มันก็สิมีรูปฝรั่งขึ้นมา เฮาก็เบิ่งเอา โอ้ ผู้นี้คือถืกตาแท้จั่งซี้ เฮาก็ทักทาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เฮาก็ทักทายไปเนาะจ๊ะเนาะ ทักทายไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สบายดีไหมวันนี้ ถ้าฝรั่งผู้ที่เขาเจ้ามักเฮา เขาเจ้าก็สิเข้ามาตอบ สวัสดี สวัสดี คุณอยู่ที่ไหน คุณเป็นคนไทยใช่ไหม ผมสบายดี ผมสนใจในตัวคุณนะ เขาสิส่งจดหมายมาหาเฮาเองจ้ะ เราก็เริ่มคุย คุยไปคุยมา บางคนก็ทักทายแล้ว คุยไปคุยมาก็โชว์ของลับให้เฮาเบิ่งนั่นจ้ะ บ่แม่น บล็อกไปเลย ถ้าผู้เพิ่นที่สิหาเมียเพิ่นก็สิ สวัสดีครับ ผมเป็นคนเยอรมัน ผมอยากรู้จักกับคุณ ผมดูโปรไฟล์คุณ ผมสนใจคุณมาก เราไปคุยกันที่ WhatsApp ได้ไหม เขาเจ้าสิบอกเลย หรือไม่เราก็ไปคุยกันที่ Instagram อิหยัง <coughs> ขอโทษจ้ะ เพิ่นก็สิบอกนะจ๊ะ คือจั่งสามีพี่วันนี่เพิ่นก็สิส่งจดหมายมา 2 มื้อ 3 มื้อเด้จ้ะ พี่วันบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ คาเฮ็ดงาน ส่งมาบักยาวหนึ่ง ผมรู้จักกับคุณ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ เราออกไปคุยกันที่ WhatsApp ได้ไหม อิหยังเพิ่นก็บอกนะจ๊ะ 3 มื้อ มื้อที่ 4 พี่วันจั่งเข้าไปตอบ เข้าไป WhatsApp หลังจากคุยกับ WhatsApp แล้วเพิ่นก็สิโทรทุกมื้อ ก่อนไปเฮ็ดงาน ตอนกินข้าวเที่ยง หลังเลิกงานนะจ๊ะ เพิ่นก็สิถามสารทุกข์สุขดิบเฮา เว้าไปเว้าไป ก็สิเว้าเรื่องอนาคต คุณชอบผมไหม ผมทำงานโน่นนั่นนี่นะ คุณอยู่ที่ไหน คุณเป็นคนจังหวัดอุดร จังหวัดอุดรอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน อิหยังเฮาก็สิบอก คือคุยกันว่า คุยกันเหมือนกับว่ามื้อนี้ตื่นขึ้นต้องไปเฮ็ดหยัง ผู้หญิงเฮ็ดหยัง ผู้ชายเฮ็ดหยังจั่งซี้ มันก็สิสานความสัมพันธ์ ความรักก็สิเว้าเรื่องอนาคต อนาคต พอได้ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เนี่ย ฝรั่งที่เขาสิต้องการเฮาเป็นภรรยาอีหลีเนี่ย เขาเจ้าก็สิเว้าเรื่องอนาคต ผมจะรีบเก็บเงินนะ เราจะแต่งงานกันภายในปีนี้ ภายในอีก 7-8 เดือนข้างหน้า อิหยังเพิ่นก็สิเว้าไปนะจ๊ะ สิเป็นลักษณะนี้ ถ้าของแท้นะ ถ้าของปลอมน่ะบ่มา บ่แม่นหยังดอกจ้ะ มาโชว์ของลับ มาโชว์ของลับ มาม่วน มาโน่นนั่นนี่ แล้วก็อีกฝรั่งขายฝัน คุยไปซื่อๆ คุย คุยจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าบ่มีอนาคต บ่มีแผน บ่มีความคิดว่าสิมาประเทศไทย บ่มีความคิดว่าสิแต่งงาน นั่นก็บ่ต้องไปคุยค่ะ เขาเรียกฝรั่งขายฝัน ฝรั่งสแกมเมอร์ก็บ่ต้องไปคุย ฝรั่งสกามเมอร์ก็บ่ต้องไปคุย ฝรั่งขายฝันเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องคุยจ้ะ สามข้อนี่ คนที่อยากคุยกับเฮานั่น เขาสิมีมารยาท เขาสิคุยกับเฮาด้วยความที่แบบว่าการเป็นอยู่ เวลาเขากินข้าว เวลาไปทำงาน เวลาไปนั่นไปนี่ เขาก็สิบอกเฮาตลอด เขาสิโทรหาเฮาตลอด ถ้าโทรบ่ได้เขาก็สิส่งข้อความบอกนะจ๊ะเนาะ เขาเจ้าก็สิส่งข้อความบอกนั่นล่ะจ้ะ เฮาต้องสังเกต แล้วอีกอย่างหนึ่งจ้ะ การเดินสายฝอภาษา มีน้องๆ เพื่อนๆ สายฝอเพิ่นก็ออกมาบอกคือกัน ภาษาสำคัญ อย่างน้อยเฮาก็ต้องได้ภาษาอังกฤษก่อนนะจ๊ะ ได้ภาษาอังกฤษก่อนเบื้องต้น แล้วภาษาที่สามคือภาษาประเทศของเขาเจ้า เฮาก็ต้องเรียนรู้ต่อไปนะจ๊ะเนาะ เฮาก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อันละจ้ะ ภาษาที่สามนี่ก็สำคัญคือกัน เฮาก็ต้องไว้เว้ากับสามีเฮา ให้สามีเฮาสอน หรือไม่ก็เวลาแต่งงานไปแล้วเพิ่นก็สิส่งเฮาไปโรงเรียนนะจ๊ะเนาะ จั่งตุรกีคือกัน เพิ่นก็บ่เว้าภาษาอังกฤษนะจ๊ะ ก็ต้องเว้าภาษาตุรกีนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ มันมีนะจ๊ะเนาะ เฮาต้องฉลาดรอบรู้ โทรศัพท์อยู่ในมือเฮา โหลดเข้ามาจ้ะ แอปภาษา เว้าบ่ได้ก็ต้องแปลทรานสเลต บางคนเพิ่นอยู่นำกันเพิ่นก็แปลทรานสเลตเด้อจ้ะ ภาษาก็ได้นิดๆ หน่อยๆ นะจ๊ะเนาะ สำคัญต้องแปลภาษาในโทรศัพท์เป็นนะจ๊ะเนาะ แล้วก็การเว้าการจาเฮาก็จั่งค่อยเรียนรู้ต่อไปเนาะ อันละจ้ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ น้องๆ มือใหม่ บ่แม่นว่าเห็นเขาเจ้าได้ก็สิอยากได้ ภาษาก็บ่ได้ แอปแปลภาษาก็บ่ได้ บ่ได้อิหยังจักอย่าง สิมาอยู่ต่างแดนมันยากเด้อจ้ะ ถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งบ่มื้อหนึ่งสามีตายจากเจ้าของ หรือสามีบ่ได้อยู่นำ หรือสามีไปมีผู้หญิงใหม่ อยากเลิกกับเฮาจั่งซี้ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะจ๊ะเนาะ คนเฮามันก็ต้องเรียนรู้นะจ๊ะ เรียนรู้ประสบการณ์ ข้อยต้องกลับประเทศไทยได้ เพราะผัวตาย ต้องเดินเรื่องเอาเงินเกษียณของผัวได้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ เฮ็ดบ่ได้ก็ต้องมีเบอร์โทรเพื่อน มีเพื่อน มีเอเย่นต์ รู้จักผู้นั้นผู้นี้ไว้เนาะจ๊ะเนาะ คนที่สิซ่อยเหลือเฮาได้ แต่ว่าก็ต้องจ้างเขาเจ้านะจ๊ะ บ่แม่นว่าเขาเจ้าสิมาซ่อยเหลือซื่อๆ เขาเจ้าก็บ่มีเวลา ก็ต้องจ้างเขาเจ้าเล็กๆ น้อยๆ เดินเอกสารให้เฮาโน่นนั่นนี่ ล่ะจ้ะ เฮาต้องคิดอนาคตนำเด้ บ่แม่นคิดว่าสิอยากได้ผัวซื่อๆ อยากได้ผัวซื่อๆ อยากให้ผัวฝรั่งให้เงินซื่อๆ บ่แม่นจ้ะ เฮาก็ต้องเตรียมพร้อม ความพร้อมของเฮา อนาคตพร้อม บ่มีผู้ใดรู้มื้อตายเนาะจ้ะเนาะ รู้แต่มื้อเกิดเนาะจ้ะเนาะ เฮาต้องฉลาดรอบรู้ ถ้าเฮาบ่ฉลาดเนี่ย เฮาสิถูกฝรั่งหลอกนะจ๊ะ มาผัวเจ้าของก็บ่ได้ว่าสิดีครบร้อยนะจ๊ะเนาะ ถ้ามันดีครบร้อยก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาเฮา บางคนดีแต่ทีแรก ต่อไปก็บ่ดี บางคนทีแรกบ่ดี ต่อไปก็ดี ก็มีนะจ๊ะเนาะ ฝรั่งมันก็คือกันกับคนไทย แขกมันก็คือกันกับคนไทยนะจ๊ะ บ่ว่าแขกขาวแขกดำนะจ๊ะ บ่ว่าผู้ใด มันก็แล้วแต่บุญวาสนาเฮา แล้วก็กับความฉลาดเฮา เจอคนบ่ดีเฮาก็กลับบ้านเฮานะจ๊ะ เฮาต้องเตรียมพร้อม เจอคนดีก็วางแผนอนาคตนำกัน ก็อยู่นำกันแบบมีความสุขนะจ๊ะเนาะ มันบ่ได้มีอิหยังมากมาย คือกันล่ะจ้ะกับคนไทย มีผู้ดีผู้ชั่ว เฮาก็เบิ่งเอา พิจารณาเอา เฮาก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วเนาะ บ่แม่นว่าสิให้เขาหลอกง่ายๆ บางคน ฉันรักเขา ฉันรักเขา อะไรก็ได้ ก็ได้ พอเอาไปเอามา อะไรก็ได้ เขาก็ไปมีเมียใหม่ บ่อึดบ่อยาก เอาเมียใหม่มา เขาก็ไล่เจ้าของออกจากบ้าน หลายจ้ะ หลาย บ่ว่าตุรกี บ่ว่าเยอรมัน บ่ว่าเดนมาร์ก มีเบิดจ้ะ ไล่เมียออกจากบ้าน เฮาต้องฉลาด เฮาต้องเตรียมพร้อม เตรียมเงินในกระเป๋าของเฮา ถ้าผัวไล่ออกจากบ้านมื้อใด เฮาก็ต้องสามารถไปที่สนามบินได้ ไปหาโรงแรมพักอยู่ใกล้ๆ สนามบิน เตรียมตัวกลับบ้านได้เนาะจ้ะเนาะ นี่คือมาเตือนน้องๆ เนาะจ้ะเนาะ ภาษา แอปแปลภาษา เสลดทางภาษา ก็ต้องเล่นให้เป็น เล่นให้ได้ คบหมู่คบพวกไว้ ทางประเทศไทย โทรศัพท์นะจ๊ะเนาะ อย่าให้ขาดให้หาย รักษาโทรศัพท์เฮาดีๆ รักษาพาสปอร์ตเฮาดีๆ นะจ๊ะเนาะ อย่าให้ผู้ชายยึดพาสปอร์ตไว้ ถ้าผู้ชายยึดพาสปอร์ตไว้นี่จบเลยเด้อจ้ะ อย่างนั้นนะจ๊ะเนาะ นี่ล่ะ มาทักทายกัน บอกน้องๆ นะจ๊ะเนาะ สู้ๆ ถ้าสมมุติว่าเล่นแอปแล้ว โอ้ย พี่ว่าหนูเล่นเป็น 2 ปี 3 ปีแล้วบ่ได้ดอก ก็แสดงว่าดวงเฮา เกณฑ์เฮาจะบ่ได้ผัวต่างชาตินะจ๊ะเนาะ เอาล่ะจ้ะ เข้าใจตามนี้เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เฮาก็อยู่คนเดียว ดูแลเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ รักที่ดีคือรักตัวเองเด้อจ้ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า